สวัสดีครับผม ChillChill GAMER นะครับ แล้ววันนี้ผมมีผลหนึ่งมาแนะนำให้คุณผู้ชมลองใช้ครับ นี่ครับ ซึ่งเป็นผลนี้นั่นเอง นี่ครับผล Blizzard นะครับ หรือผลหิมะของเรานั่นเองครับ ข้อดีของมันเดี๋ยวผมจะไปกล่าวครับว่าทำไมผมถึงแนะนำไม่ใช้ครับนี่จากจังหวะนี้ครับ ซื้อเลยครับ
Damn, what is that, bro?
ขายพอดีเลย นี่แหละครับนี่แหละครับ นี่ ผมฟาร์ม mastery หมดแล้วครับ นี่ม้า400กว่าเดี๋ยวผมจะไปใช้ให้ดูนะครับว่ามันมีประโยชน์ยังไงนะครับ มาดูกันเลยครับนี่นะครับ ข้อดีของมันเดี๋ยวผมจะมาแสดงให้ก่อนนี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการจะฟาร์มหัวใจอยู่นะครับ นี่ก็เป็นหนึ่งในผลที่ผมอยากจะแนะนำนะครับ นี่ ถ้าคุณเดินมาตรงกลางครับ ใช้ skill V นะครับ กดค้างไว้กดใช้แล้วครับ ปุ้ม นี่มอนทุกตัวในบริเวณนี้คือโดนหมดเลยนะครับ ตอนนี้ผมมี buff อยู่ 30% นะครับโอ้ อย่างนี้ครับ แค่นี้เรียบร้อยหัวใจเพียบครับโอ้ รวยเลยนี่ได้ครับหัวใจ เราฟาร์มได้ง่ายๆสบายๆเลยครับ มาตรงบริเวณนี้ครับ นี่ บริเวณตรงนี้ครับบริเวณนี้เลย กดใช้ครับ ปึ๊บ นี่ครับ Blizzard Domain กลางอาณาเขตครับนี่ แรงครับแรงมากเลย มอนแบบสบายๆครับนี่หัวใจ drop รัวๆครับโอ้โห drop ไม่หยุดเลย นี่ครับ แป๊บๆ skill ก็ cooldown ครับผมแนะนำถ้าคุณผู้ชมจะใช้ ผลนี้แบบให้ฟาร์มไวๆนะครับนี่ ให้คุณใช้เป็นหมวก chopper ด้วยครับ นี่ หมวก chopper ครับนี่หมวกนี้ครับหมวกนี้ ถ้าคุณใช้แล้วมันจะทำให้ cooldown ของผลคุณไวขึ้นครับ มันก็ทำให้ฟาร์มเร็วเข้าไปอีก นี่ครับเร็วรัวบอกเลยหัวใจอย่างนี้ รัวฟาร์มสบายๆเลย พอๆกับผลมังกรครับ ผลมังกรก็ฟาร์มดีนะครับ สำหรับคนที่ไม่มีมังกรก็ใช้ผลนี้ได้แทนได้เหมือนกันครับ นี่ ผลฟาร์มดี นี่ครับ เดี๋ยวตีแป๊บๆก็ drop แล้วครับ ถ้ามีเพื่อนก็เอาเพื่อนมาเยอะครับนี่ ได้ครับหัวใจขึ้นรัวๆครับทีละ3ทีละ4ทีละ5เร็วๆเลย อย่างนี้ครับ สลับไปเรื่อยๆครับ สบายๆ ไม่มีอะไรยากเลย นี่ครับก็สามารถฟาร์มหัวใจได้ สบายๆมีประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็ผมจะไปบอกประโยชน์อีกข้อหนึ่งของผลนี้นะครับ ที่ผมถึงแนะนำให้คุณผู้ชมลองใช้นะครับ นี่ แป๊บๆหัวใจก็มาแล้ว ปุ๊บ กลางอาณาเขต เอาโดนใครเนี่ย งงว่าโดนใครก็ไม่รู้ แต่ตอนนี้โอ้โห ได้รัวๆเลยครับหัวใจนี่ นี่ครับการฟาร์มหัวใจค่อนข้างจะดีนะครับนี่ทางนี้สำหรับคนที่อยากจะ ได้หัวใจเยอะแนะนำครับผลนี้ครับดีมากครับผลปีศาจราคาแค่2,400,000ครับนี่ผลนี้เลยครับ คุณผู้ชม ฟาร์มดีจริงครับพอๆกับผลมังกรเลยถึงสู้มังกรไม่ได้แต่ว่างบประหยัดกว่าครับคุ้มมีคุณภาพ ถือว่าดีมากเลยครับเดี๋ยวต่อไปครับผมจะแนะนำในส่วนเรื่องของ ว่าทำไมมันถึงตีเจ้าทะเลหรือว่า ตีอย่างอื่นดีครับพวกเจ้าทะเลพวกบอสฉลามนี่สบายเลยครับครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่าเพราะอะไรกันไปกันเลย อุ้ยตรงนี้ครับเจ้า3ตัวครับโอ้โหเหมือนเพื่อนเขาจะขับไปเจอเจ้าทะเล3ตัวครับ สบายเลยรีบขับไปเลยครับตรงนี้
Let's go.
โอ้ขนาดนี้แล้ว
Let's go.
เรียบร้อยแน่พวกนายเจ้าทะเลเหรอ เจ้าทะเล นี่ครับ จังหวะนี้รอไม่ได้แล้วกลางอาณาเขตโอ้ ปีศาจโดเมน เดี๋ยวโอ้ ขึ้นไวมาก โอ้สบายสบายเลยเจ้าทะเล สบายครับสบายเลย ศาสตร์โดเมนก็พอรอบเดียวพอครับ อิ่มหนำสำราญครับโอ้ยตรงนี้มีเรือนะครับมีเรือมา จังหวะนี้ ระเบิดพลัง โอ้สบายสบายครับโหเรือ เหรอเนี่ยเรียบร้อย โอ้โหทั้งเจ้าทั้งอะไรครับสบายมากเลยครับ กลับเลยจังหวะนี้อู้ไม่มีใครตีอยู่ด้วยครับจังหวะนี้แหละ ตีเลยตีเลยโจรสลัดครับโจรสลัด กลางอาณาเขตโอ้ย ยังดีครับที่คอมไม่บีบแต่เฮ้สบายสบาย ครับ กลาง skill แป๊บเดียวครับ skill แป๊บเดียวก็ได้แป๊บแป๊บก็ได้นะครับเฮ้ยโปโอ้โห2ตัวเลย โอ้ ไม่รู้ว่าเขาปิด PVP กันหรือยังนะถ้าปิดแล้วก็แย่หน่อยครับอุ้ยเฮ้ยยังไม่ปิดทั้งคู่เลยอย่าพึ่ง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  อย่าพึ่งเลย เรียบร้อย2คนเลยครับโอ้จังหวะนี้แหละ จังหวะนี้แยกโปเรียบร้อยแต่เสียดายครับได้เป็นผลช็อปนะนี่ แต่ไม่เป็นไรครับนี่ ครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของผลปีศาจครับผลปีศาจ นี้ผมแนะนำให้คุณผู้ชมลองไปใช้ดูครับเพราะว่ามันใช้ได้ทั้งการฟาร์มเจ้าทะเลหรือว่าการฟาร์มหัวใจครับคือสบายเลยครับตีบอสตีเรือคือ เหลือๆสบายๆครับโอ้โห นี่ครับถ้าเป็น skill นี้ครับกลางอาณาเขตคือ skill หลักนะครับที่ช่วยทำให้คุณฟาร์มเร็วนะครับ แล้วก็สบายครับใช้ดีครับ ผมแนะนำให้คุณผู้ชมลองไปใช้กันนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของผมนะครับสำหรับวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย